อาจารย์สมพรนะคะ คือผู้นี่ล่ะที่เพิ่นสีดเป๊ะๆนะคะ พี่น้องเป๊ะๆคือเจ็ดมือสีดเท่านึงอันนี้คือผู้ผู้สีดฮอร์โมนสีสหายนะคะ
ดี
นี่มาเบิ่งต้นนี้เด้อบ่ที่นี่มาพอดแต่ต้นใดก็ได้ <laughs> มาเบิ่งดู <laughs> ต้นนี้แหม่เสียมาพอดเด้อพี่น้องมาเบิ่งดูนี่นี่ก็ได้เห็นยอดบ่เศร้าเอา
มันสมบูรณ์นะ ต้นที่มันสมบูรณ์มันก็จะมียอดไม่มีใบเก่าใบเก่ามันสิบ่ร่วงนี่มันสิสะสมอาหารนี่
เออ เอ อนั่นเห็นบ่
แต่ต้นมันสมบูรณ์นี่ใบแก่มันสิมีใบแก่ใบอ่อน
อ่า อ่า
ต้นนี้ช่วงนี้กำลังเป็นใบเพลาด
อืมนี่นะคะ
จักหน่อยต้นนี้แก่แล้วมันก็สิทางยอดออกมาอีก
ทางมาอีกเอาละมีสูตรใดมันก็จังได้ใบออกมาอีกว่าเศร้าแท้ก็เดี๋ยวนี้
ปลูกต้นไม้คือกันกับเลี้ยงสัตว์เนี่ยแล้วก็ต้องให้อาหารมัน
<laughs>
ป้องกันโรคให้มัน
เออ
เอ็น พี เค สามตัวนี่ตัวหลัก
เออ
แล้วก็มันจะมีตัวรองตัวเสริม
อืม
รับมันก็อยู่ที่ปุ๋ยล่ะ ปุ๋ยก็มีปุ๋ยทางดินกับปุ๋ยทางใบใส่สองทาง
<laughs> เออ เออ
นี่กับพ่นนี่แหล้วนี่ซีสหายเนี่ย
เออเราทั้งดินเนี่ยเจ้าใส่ตัวใด
เนี่ย ทางดินกับมูลข้างข้าวนี่
เออนั่นล่ะพี่น้องจากคู่ตัวนั่นล่ะเจ้าเฮ็ดจังไหนเรียนเจ้าคืองาม
หกสามสามเนี่ย ก็ใส่แต่อยู่ซ้ำนี่นะบ่ได้ใส่เคมีปุ๋ยเคมีผมบ่ใส่
<laughs> เออนะคะ
ขี้งัวบ่ใส่ครับ
เออ